สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มีบทเพลงมาฝากครับผม เป็นเพลงเกี่ยวกับให้กำลังใจครับ เกี่ยวกับแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม แล้วก็แรงงานไทยทั่วประเทศแหละครับ เพลงนี้ก็จะเล่าเรื่องราวครับ เกี่ยวกับคนที่มาแล้ว พอมาเฮาก็คิดฮอดพ่อครับพี่น้อง คิดฮอดแม่ครับ คิดฮอดครอบครัวครับ ก็เลยเป็นเพลงนี้
สวัสดีครับ พบกับผมคือเก่าครับ บ่าวสกล คนสว่างครับ แรงงานไทยในอิสราเอลครับ
ย้อนความ
ตอนนี้เวลา
จึงดิ้นรนสู้
3 ทุ่ม 28 นาที เป็นวันที่ 3 ครับ ของการลงไก่ครับผม เฮ็ดงานกลางคืนครับ มื้อนี้จะพาเบิ่งวิถีชีวิตแรงงานไทยครับ ทำงานกลางคืนครับ ลงไก่เป็นวันที่ 3 แล้ว ก็จะเพลียๆ แน่พี่น้อง ครับผม จะเพลียจักหน่อย สิพาไปเบิ่งลงไก่พี่น้อง ลงไก่มื้อนี้ เบิ่งครับ แต่ละคนเริ่มเพลียแล้ว มื้อที่ 3 ได้ชู ไหวอยู่บ่ <laughs> เริ่มบ่ไหวแล้ว
จะมาทั้งอาทิตย์เนี่ย
พาเบิ่ง โอ้ อันนี้กินข้าวได้เฉยวะ เกี่ยวเลยวะ
ก็สิบอกก็บอกก็เนาะ บ่ต้องมาเอาเนาะ ตัวเนาะ
บ่มา บ่มา จะได้รู้ จะได้ขึ้นไป
จะได้ขึ้นไปตลอด
3 ทุ่มครับ
บอกมันบ่ต้องบอกผู้ใดขึ้นไป ผมเนี่ยสิขึ้นไปเองไง
ยะ ไง สู้เปล่า
อ้วนบ่มาบอกเลย เดี๋ยวเจขึ้นไปเองมาเนี่ย
นี่ครับ ต้นทางพิษณุโลก ไหวคือเก่าครับ
หนาวครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ
ที่ไหน
การทำงานลงไก่ครับผม เบิ่งอุปสรรคว่าจะมีเจอหยังแน่ครับ ส่วนมากก็สิเจอขี้ไก่ขี้ใส่ครับผม ขี้ใส่อันหน้าขี้ใส่ตาครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ว่าจะเป็นจั่งใด ไปกันเลยครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้สิไปสแกนลายนิ้วมือครับ ไปสแกนลายนิ้วมือ รถไก่มาพอดีครับ มาแล้วรถไก่ครับคุณนะ รถไก่มาแล้ว มาวันละสองคันรถสี่พ่วงพี่น้อง สี่พ่วงครับ ก็สิยิงยาวเมื่อวานนี่ ยิงยาวตั้งแต่ 4 ทุ่ม บางคนฮอดเที่ยงครับ บางคนฮอด 4 โมงเช้า 3 โมงเช้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปสแกนลายนิ้วมือกันครับ รถไก่มาแล้วครับ
ก็ทีนี้ก็เล่าเรื่องราวครับผม เกี่ยวกับการให้ชีวิต ให้พ่อแม่พี่น้องในแรงงานไทยในอิสราเอลเฮาสู้ครับ ถึงสิฮ้อนสิหนาวปานใด เฮาถอยบ่ได้ครับพี่น้อง เฮาต้องเดินหน้า สู้แต่บ่ถอยนะครับ ผมขอให้กำลังใจพี่น้องครับ ด้วยเพลงนี้ครับพี่น้อง คิดฮอดลำเนา คิดฮอดบ้านเฮาพื้นถิ่นอีสาน ได้แต่นึกฝัน ถึงวันหวนคืนกลับไป หอมดินบ้านเกิดนั่งกินข้าว ร่วมพาตายาย สูดดมกลิ่นโคลนสาบควาย บนพื้นดินไทยที่ไกลจากมา ดินแดนน้ำเค็มเยรูซาเล็ม อิสราเอล ชีวิตเหมือนเดินบนเหว อีกดนปานใดสิได้เมือหา พ่อแม่ผู้เฒ่าคนทางบ้านเฮาที่ได้จากมา 5 ปีที่เป็นสัญญา ครึ่งทางแล้วนาสัญญาขายแรง พ่อแม่ผู้เฒ่าคนทางบ้านเฮาที่ได้จากมา 5 ปีที่เป็นสัญญา ครึ่งทางแล้วนาสัญญาขายแรง ครับ ขอฝากเพลงนี้ไว้นะครับผม ชื่อเพลงว่าสัญญาขายแรงครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วครับเอากรงไก่เข้ามา ในคอกครับ กำลังมันนั่งจู่ข้าวก็สิได้ไปเอา ไก่เข้ากรงครับเราจะพาเบิ่ง วิธีการเอาไก่เข้ากรง อับแย่ <coughs> เดี๋ยวจะแอเล่ตรงไหน นี่เป็นมื้อที่สาม มื้อที่สามสำหรับเอาไก่เข้ากรง ก็สิเมื่อยเนี่ย เห็นปะเมื่อยปะมื้อที่สาม
เบียร์ล้างข้อก็ไม่ได้กิน
เมื่อย
หน่อย
เมื่อยมันเพลีย
ไม่ได้กินมันจะมา
เพลียเพลีย
มันเพลีย สักหน่อย เป็นไงเนี่ยเหนื่อยไหมวันที่สามแล้ว เหนื่อยไหมเอาไก่เข้ากรง
เมื่อยครับผม
เออไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนี่ดูเขาเนี่ย เหนื่อยไหม
ร้อนครับ
นี่ อันนี้ดิ
ถ้าถ่ายได้แล้ว
จะเป็นลมแล้ว จะเป็นลมแล้ว ครับจะเป็นลมแล้วท่าน มืดมันก็อาจจะมืดนิดหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็ เรียน ถ่ายให้เบิ่งครับเบิ่งวิธีการเอาไก่ใหม่เข้ากรง เป็นอะไร ครับ เพื่อจะได้เงินเขาแต่ละบาทนี่มันเป็นแนวไหน ครับพาเบิ่งมื้อนี้ มึงตาหน้าตาแล้วครับเพิ่งตื่น เมื่อวานก็ลง ตั้งแต่ทุ่มมา5บ่5 ทุ่ม บางคนก็ลากยาวฮอดกุ้งลากยาวฮอดจักโมงว่า ฮอดเที่ยงบ่ เที่ยงกว่าก็มีบางคนตั้งแต่5 ทุ่มลากยาวไปฮอดเที่ยงก็มี บางคนก็เลิก5 โมงบางคนก็เลิก4 โมงที่ผมนี่ครับ ผม4 โมงเช้า
เขาหาทุ่มลากฮอดบ่าย 3วัน
ฮะ
ฮอดบ่าย 3
โอ้อันนี้5 ทุ่มเลิกฮอดบ่าย 3โอ้สุดยอดครับ เพราะว่าขึ้นไปแพ็คไข่เนาะ แพ็คไข่เทิง
ทางหนึ่งกำลังไล่จับอยู่ มันออกกรงพี่น้อง
กรงบ่เปิดหลาย ไก่มันออกอยู่แล้ว ไก่มันที่มันหลุดมือเฮาอ่ะ
เออ มันมีสองกรงที่เปิดนะ
เออ แต่มื้อนี้บ่ต้องเปิดไฟตัวต่ำจังวะ บ่ต้องเปิด เพราะว่าเมื่อวานมันไฟมันแจ้งหลาย ไก่มันตื่น ลืม
แม่นอยู่ดอก
ไก่มาก็บิน ทุกคนบินออก บินออก
โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในเลยครับ
สี่คน มีสี่คนแล้ว จับไก่ใส่กรง เอาเรื่องมาก็ได้ แต่ว่าไอ้ทางใต้ก็ ทางใต้ก็ได้ แล้วแต่ ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ นำเลย ใส่กรงละแปดตัว ใส่กรงละแปดตัว แปดตัว ใส่กรงละแปดตัว เข้าที่นอน เริ่มปฏิบัติงานได้ ลุย นำไป นำไป นะครับ จับไก่ใส่กรงพี่น้อง เหลือสี่ตัวครับ เรียบ สี่ตัว สี่ตัวพอดี เหลือหลายอยู่ที่หนึ่ง เลื่อน เลื่อนบ่ เดี๋ยวนะ ถ้าเราเลื่อน เรียบร้อยครับ แล้วแล้วบัดนี้ 24 กรงพี่น้อง ตอนนี้กำลังเป็นการเอากรงออกมาครับผม กรงไก่ออกมาว่าเถาะ ตอนนี้ แล้วแล้ว 24 กรงพอดี
สวัสดีเอฟซีหลาย
ๆ อันนี้สิลอยไปนอนแล้วพี่น้อง รถสองมาสิไปนอนแล้ว ลงไอ้ไข่ต่อนะ อันนี้ก็เป็นการเอาขึ้นเครื่องครับ เอาขึ้นรถนะครับ เอาขึ้นรถ 10 ล้อพี่น้อง สองพ่วง เดี๋ยวสิมาอีกสองพ่วง เดี๋ยวสิมาอีกสองพ่วง
ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วไปแล้วคันหนึ่งครับ แล้วไปแล้วคันหนึ่ง วันนี้รถกะทิ ที่ไอ ไปเอามาอีกคันหนึ่งครับไปเอามาอีกคันหนึ่ง ครับผม แล้วนี่ครับ คืน เป็นรถ ดัน ครับ โอเคครับสำหรับ เดี๋ยวไปเว้าแจ้งๆแล้วกันครับ คลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วบัดนี้ พักผ่อน เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงได้อยู่ครับ ประมาณนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมง อย่างต่ำแต่ว่าบ่แม่นคันนี้สิเป็นอีกคันหนึ่งครับมี2คันตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางมา ครับผม ก็อุปสรรคกันหลายๆอย่างขี้ไก่พี่น้อง ขี้ไก่แน่เล็บมันคมแน่ครับหลายอย่าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่มหรือวะนี่ตี 1หรือเปล่าเฮ้ย เที่ยงคืนกว่าๆ ตอนรอบแรกสีเร็วอยู่ครับเพราะว่า11คนแต่รถ2สีเรือ9คนเพราะว่าต้นทางพิโลกครับ พ่อใหญ่เก่งเราสิ มาผักครับเชฟเก่งมาผัก มืดจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงเอาแล้วกันช่วงนี้
นอนนอนนอน โอ้2 ชั่วโมงดิ
โอเค
ไกลมาตี 1เลย
มาแล้วนี่
ฮะ
มาแล้วกัน
ครับ นี่ครับมาแล้วครับ กำลังมา
อาบน้ำจังวะ
แจ้งจังหน่อยในบัดนี้ปิดคลิปหน่อยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับการลงไก่เดี๋ยว รายละเอียดก็อยู่ในคลิปแล้วครับเดี๋ยวพักผ่อนนะครับบัดนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม